สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มแรกนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปล่อยตัวบรรดานักเตะดาวรุ่งนะครับผมในอะคาเดมี่ของสโมสรที่ถูกคาดหมายว่าจะไม่ใช้งานในฤดูกาลหน้า แล้วก็ไม่สามารถผลักดันนักเตะเหล่านั้นเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับผม จากนั้นแล้วก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะ อัปเดตดีลของทางเบน ไวท์ อัปเดตดีลของทางนูโน่ เตวาเลสครับที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ฟังกันจบแล้วท่านเพื่อนที่ชอบในเนื้อหาของข่าวนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ก่อนที่จะไปเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะนั้น เรามาดูการที่สื่ออย่างทาง The Guardian เนี่ยออกมายืนยันแล้วก็รายงานอย่างชัดเจนนะครับว่าคาดทาง Premierleague เนี่ยคาดหวังว่าเกมการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะครับศึกแรกในเกม Premierleague เนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราผู้ชมในสนามนะครับ โดยมีการคาดหมายสูงสุดก็คือว่า สามารถที่จะเพิ่มโควต้าผู้ชมในสนามเนี่ยเต็มความจุสนามในการแข่งขันแต่ละนัดครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสถานการณ์ของทางโควิด สิบเก้า ที่ทางกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น ผิดกับบ้านเราครับตอนนี้ แล้วทีนี้การที่มีผู้ชมเข้ามาสู่สนามเนี่ยเม็ดเงินมันก็จะเข้าสู่สโมสรนะครับผมทำให้แต่ละสโมสรเนี่ยมีสภาพคล่องทางด้านการเงินมากขึ้นครับ โดยเฉพาะทางอาร์เซนอลที่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากบัตรการเข้าชมการแข่งขันครับ จบจากข่าวการเพิ่มผู้ชมในสนามในศึก Premierleague เนี่ยเรามาดูตารางการแข่งขันในช่วง pre-season ของอาร์เซนอลกันบ้างครับ ล่าสุดนะครับทาง เอ เอฟ Star ครับทวิตเตอร์ที่รายงานข่าวกับทางอาร์เซนอลนะครับผมก็มีการก็มีการเปิดเผยตารางการแข่งขัน pre-season ของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมเขาบอกว่าที่ เจ็ด สิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเริ่มต้น pre-season ของอาร์เซนอลวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยทีมอาร์เซนอลจะต้องเดินทางไปที่สกอตแลนด์นะครับไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อม วันที่ สิบสาม นะครับอาร์เซนอลเจอกับทางฮิเบอร์เนียน วันที่ สิบเจ็ด นะครับอาร์เซนอลพบกับทางเรนเจอร์ วันที่ ยี่สิบ นะครับอาร์เซนอลบินไปที่สหรัฐอเมริกาครับไปที่รัฐโอร์แลนโดนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ครับอาร์เซนอลเจอกับทางอินเตอร์มิลาน วันที่ ยี่สิบแปด ครับอาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันหรือว่าสโมสรมินเนียนลาริออสนะครับวันที่หนึ่งนะครับอาร์เซนอลจะต้องเปิดบ้านเจอกับเชลซี แล้วก็นัดสุดท้ายในเกม pre-season นะครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในการแข่งขัน pre-season สองสุดท้ายนะครับเป็นการร่วมมือกันของสามสโมสรในกรุงลอนดอนครับมีทางท็อตแนมฮอสเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีครับผมแล้วก็จะมีการมอบรายได้จากการแข่งขันนัดนั้นนะครับบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนกรุงลอนดอนครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมจบจากข่าวเกม pre-season นะครับผมเรามาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับมีการปล่อยกลุ่มนักเตะเยาวชนออกจากทีมไปเป็นรูปแบบการยืมตัวแล้วก็ปล่อยแบบถาวรนะครับรายแรกนะครับก็คือนักเตะที่มีชื่อว่าเดนิเอล บาลาสนะครับซึ่งเจ้าตัวนะครับย้ายไปเล่นกับสโมสรบิลวอลทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ปราการหลังทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ทางอาร์เซนอลก็คาดหวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปพัฒนาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทางมิลวอลในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เจ้าตัวนะครับประสบความสำเร็จในการเล่นกับทางแบล็กพูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเขาอยู่ในทีมที่พาแบล็กพูลชนะในรอบเพย์ออฟและเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหลักภายในทีมนะครับผมลงเล่นทั้งฤดูกาลไปทั้งหมด สามสิบแปด เกมส่วนนักเตะดาวรุ่งรายที่สองแล้วก็รายที่สามนะครับอาร์เซนอลปล่อยแบบถาวรนะครับผมเริ่มต้นที่คนแรกครับก็คือนักเตะอย่างทางเบนซีฟนะครับเบนซีฟนะครับกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายไปเล่นกับสโมสรโคเวนเทียนแบบถาวรเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับผมก่อนที่ซีฟนะครับจะถูกปล่อยตัวกับทีมช้างกระทืบลงยืมตัวไปใช้งานและลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพไป สามสิบ เกมสำหรับซีฟนะครับผมเป็นอดีตเด็กปั้นของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนที่ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลในปี สองพันสิบสี่ ส่วนรายสุดท้ายครับก็คือนักเตะที่มีชื่อว่าแดเนียลโอโยโกเก้นะครับปราการหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีเจ้าตัวนะครับเลือกที่จะปฏิเสธสัญญาอาชีพของทางอาร์เซนอลและตัดสินใจย้ายไปเล่นกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกแบบถาวรนะครับผมโอเยโกเก้นะครับเข้าร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ สิบสี่ ขวบหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับเขาเคยเป็นเด็กปั้นของสโมสรบาร์เนตมาก่อนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาขยับขึ้นมาเล่นให้กับอาร์เซนอลชุด ยู ยี่สิบสาม และลงเล่นไปทั้งหมด สิบ เกมในรายการพรีเมียร์ลีกทูรวมไปถึงมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนอีกด้วยนะครับผม ก็ นี่ก็คือวิถีทางของนักฟุตบอลอาชีพนะครับผมหวังว่านักเตะดาวรุ่งทั้งสามคนนะครับจะประสบความสำเร็จกับอาชีพการค้าแข่งกับสโมสรใหม่ครับผมก็เอาใจช่วยครับ จบจากข่าวการปล่อยนักเตะดาวรุ่งนะครับผมมาดูข่าวที่รู้สึกว่าจะทำให้อาร์เซนอลลุ้นเหมือนกันนะครับผมล่าสุดนะครับสื่ออย่างทางเดอะซันนะครับออกมาเปิดเผยว่าทางเอเวอร์ตันนะครับเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวเบนไวท์ซึ่งตอนนี้ครับทางเอเวอร์ตันก็มีการแต่งตั้งทางลาฟาเบเนเตสเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลาฟาเบเนเตสเนี่ยก็เลยเร่งที่จะปิดดีลของทางเบนไวท์ให้ได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆก็เบาใจได้เพราะว่าสื่อที่นำเรื่องนี้มารายงานก็ยังเป็นสื่อที่ออกแนว gossip อยู่นะครับก็นั่นก็คือสื่ออย่างทางเดอะซันนะครับผมในรายละเอียดของข่าวนะครับมีการระบุว่าทางเอเวอร์ตันนะครับได้เข้าร่วมการเจรจาที่จะคว้าตัวเบนไวท์จากทางไบรตันไปร่วมทีมนะครับผมโดยมีการยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นั้นจะมีการจ่ายเงินก้อนแรกจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์ส่วนเงินก้อนที่เหลือนะครับ สามสิบ ล้านปอนด์จะมีการผ่อนจ่ายตามสัญญาของนักเตะครับ ซึ่งตอนนี้ครับทางเบนไวท์ก็แสดงความชัดเจนครับว่าอยากจะย้ายออกจากทีมไบรตันหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกบอลยูโรครับผมตรงนี้ถ้าเรามาดูรายละเอียดของเนื้อข่าวครับการที่เอเวอร์ตันยื่นข้อเสนอไปเพียงแค่ยี่สิบล้านปอนด์ก้อนแรกแล้วก็อีกสามสิบล้านปอนด์เนี่ยมีการผ่อนจ่ายตามสัญญาของนักเตะผมก็มองว่าทางไบรตันน่าจะตอบปฏิเสธไปครับเพราะอย่างไรก็ตามนะครับจากข้อมูลที่เราเรียนรู้กันมารับรู้กันมาครับว่าทางไบรตันนั้นอยากจะได้เงินสดเพียวๆจำนวนห้าสิบล้านปอนด์ Arsenal ก็พยายามเจรจาตรงนั้นอยู่แล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่า Arsenal ยื่นเงินก้อนแรกไปแล้วจำนวนสี่สิบสองล้านปอนด์แล้วก็ใส่ออปชั่นเสริมอีกหกล้านปอนด์นะครับผมถ้าผมเป็นสโมสรไบรตันนะครับผมมองว่าขายเบนไวท์ให้กับทาง Arsenal ดีกว่าครับการันตีเงินก้อนแรกที่ได้จากการขายมากกว่าเอเวอร์ตันหน่อๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมทีนี้นะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าเดอะซันนะครับตรงนี้ก็คือทางคุณคีสเฟลลี่นะครับจากฟุตบอลลอนดอนก็ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าดีลระหว่าง Arsenal แล้วก็ทางเบนไวท์นั้นน่าจะจบลงหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษเสร็จสิ้นภารกิจบอลยูโรนะครับผมเพราะว่าก็มีการแคปภาพนะครับจาก อินสตาแกรมของเจ้าตัวครับมีการใส่คำถามว่าแฟนบอลก็ถามว่าข่าวล่าสุดของทางเบนไวท์เนี่ยเป็นยังไงเขาก็ตอบว่าดีลดังกล่าวนั้นก็ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แต่ก็เชื่อว่านักเตะนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นของทาง Arsenal อย่างแน่นอนครับฟังตอนนี้ก็สบายใจได้นะครับผมสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าเดอะซันก็ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าเบนไวท์น่าจะเป็นผู้เล่นคนใหม่ทาง Arsenal หลังจากที่อังกฤษเสร็จสิ้นภารกิจบอลยูโรแน่นอนครับจบจากข่าวของเบนไวท์นะครับเรามาดูข่าวที่มีการรายงานจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถืออย่างทางฟาบริซิโอ โรมาโน่กันบ้างครับผมล่าสุดนะครับโรมาโน่ออกพูดถึงประเด็นของทางนูโน่เตวาเรสครับว่าทำไมเจ้าตัวเนี่ยยังไม่เปิดตัวสักทีนะครับผม โรมาโน่ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่า Arsenal เนี่ยตกลงค่าตัวในการเซ็นสัญญาเบนไวท์จากเบนฟิก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ Arsenal พร้อมจ่ายเงินจำนวนแปดล้านยูโรบวกออปชั่นเสริมในอนาคตทางนูโน่เนี่ยจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับทาง Arsenal จำนวนห้าปีนะครับผมตอนนี้นักเตะอยู่ที่กรุงลอนดอนนะครับผมกำลังมีการตรวจร่างกายอยู่ และทาง Arsenal กำลังพยายามหนักๆที่จะคว้าตัวโลคองก้ามาร่วมทีมให้ได้ในสุดสัปดาห์นี้ครับเพื่อนๆหลายคนแฟนบอลหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่เปิดตัวสักทีนะครับผม ทีนี้นะครับมันก็มีสื่อเจ้าดังจากทางโปรตุเกสนะครับที่มีชื่อว่าโอโจโก้นะครับออกมาระบุว่าทางนูโน่เตวาเรสเนี่ยเดินทางมาที่กรุงลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวนักเตะนะครับจะเข้าโปรแกรมการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เสียก่อนนะครับหากผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกเนี่ยนักเตะจะต้องถูกกักตัวสิบวันแต่ถ้าผลการตรวจเชื้อเป็นลบเนี่ยนักเตะจะถูกกักตัวเพียงแค่ห้าวันนะครับผมใจเย็นนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าดีลในการคว้าตัวนูโน่เตวาเรสเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็มั่นใจว่านักเตะรายนี้น่าจะเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทาง Arsenal คว้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ จบจากข่าวของนูโน่เตเวเลสนะครับผมมาดูข่าวคนต่อไปที่โรมาโน่รายงานนะครับล่าสุดนะครับเขามีการเชื่อมโยงข่าวว่าทางโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางโรม่าจะเดินทางมาถึงกรุงโรมในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทางโรม่าก็จะมีการเดินดีลดังกล่าวที่มีการเจรจาค้างไว้นะครับนั่นก็คือดีลของทางกรานิต ชาก้าแล้วก็ดีลการซื้อตัวลุยปาติซิโอผู้รักษาประตูจากสโมสรวูฟนะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าดีลของทางลุยปาติซิโอนั้นน่าจะจบลงในสุดสัปดาห์นี้ส่วนทางกรานิต ชาก้าครับก็ต้องไปรอให้นักเตะเนี่ยจบการรับใช้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เสียก่อนครับผมดีลดังกล่าวความชัดเจนดังกล่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของกรานิต ชาก้าไปโรม่านั้นน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับรอต่อไปครับแฟนบอล Arsenal ใจเย็นนะครับผมตลาดเพิ่งเปิดเพียงแค่สามสัปดาห์เท่านั้นเองครับจบจากการรายงานข่าวของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมมาดูข่าวของทางอเล็กซองลาเซตกันบ้างครับล่าสุดนะครับคุณคีธเฟรดลี่จากฟุตบอลลอนดอนนะครับสายข่าว Arsenal อ๋อเปิดเผยว่าอเล็กซองลาเซตเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนนะครับผมนักเตะอยากจะย้ายออกจากทีมไปจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทาง Arsenal ตอนนี้นะครับทางอเล็กซองลาเซตเนี่ยเหลือสัญญากับทาง Arsenal เพียงแค่ไม่ถึงปีนะครับผมทีนี้ทีมที่อยากได้ลากาเซตไปร่วมทีมเนี่ยติดปัญหาตรงที่ว่าไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยอเล็กซองลาเซตได้ได้นักเตะไปราคาที่ถูกแต่ว่าต้องไปเพิ่มค่าเหนื่อยแล้วก็สัญญาระยะยาวนะครับผมทีนี้มันก็ต้องมาวัดใจลากาเซตนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อต่อสัญญาทาง Arsenal ต่อไปหรืออาจจะยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อเปิดโอกาสในการย้ายทีมนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันครับจบจากข่าวของลากาเซตนะครับมาดูข่าวนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงเหมือนกันครับอย่างทางวิลเลียนครับผมเดอะซันออกมาเปิดเผยว่าทางวิลเลียนนะครับพร้อมจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เจ้าตัวนะครับต้องการรับค่าเหนื่อยจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือถ้าคิดเป็นปีครับก็ตกที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งสโมสรอย่างทางอินเตอร์ไมอามี่สโมสรของเฮียเบคแฮมเนี่ยก็มองว่าตัวนักเตะเนี่ยเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปนะครับผมทีมเฮียเบคแฮมเนี่ยไม่สามารถจ่ายได้นะครับผมทำให้ดีลดังกล่าวระหว่างทั้งสองสโมสรเนี่ยก็ยังไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้นะครับดีลดังกล่าวก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมก็ต้องวัดใจเหมือนกันครับเหมือนกับทางลากาเซตว่านักเตะจะยอมลดค่าเหนื่อยหรือเปล่าเพื่อเปิดโอกาสให้การย้ายทีมให้มันง่ายขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ